ขอเจริญพร ญาติโยมผู้ติดตาม ทางช่อง YouTube วันนี้อาตมาภาพเนาะ ก็จะได้ ทำลูกประคำ นะ เพื่อทำสร้อยข้อมือ นะ เอาไว้สำหรับ ให้ญาติโยมผู้ที่มาร่วมทำบุญ ในวัด ไม่ว่าจะเป็นการร่วม บุญอะไรต่างๆนะอาตมาก็จะได้ทำไว้ เพื่อที่จะให้ญาติโยม ให้เป็นกำลังใจนะ ประคำที่จะทำนี้เป็นประคำทำมาจากไม้มงคลทั้งนั้น แต่เป็นไม้อะไรอาตมาคง ลงสื่อไม่ได้ แต่เป็นไม้มงคลนะ แล้วก็ เป็นไม้ที่หายากนะ ทำขึ้นมาเสร็จแล้วถามว่า ได้ผลไหมนะ เท่าที่อาตมา แจกไปให้กับโยมไป ใส่ข้อมือก็ เกิดบารมีเนาะเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูนะตอนนี้ขอ ทำนะลูกประคำ เส้นผ่าศูนย์กลางสิบสี่มิลนะ บางคนบอกว่าทำง่ายบางคนก็บอกว่าทำยากนะ แต่สำหรับอาตมาว่า ก็ ยากอยู่พอสมควรนะ ต้องค่อยๆทำนะนี่จะเริ่มทำนะ เมื่อเจาะได้ข้างหนึ่งแล้ว ก็จะกลับข้างนะ ตอนนี้เป็นลักษณะอย่างนี้ นะ ต่อไปก็จะกลับข้างนี้ใส่ เพื่อให้มันตกลงมาเป็นลูก ต้องหมุน ยึดแน่นๆก่อน ถ้ายึดไม่แน่นแล้วมันจะแตก นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะสัพพุทธสัมภะพุทธสัมภะพุทธสัมภะ สัมมังสัพพามิสัพพโสพุทธธรรมะ สังฆปูเช มิ อืมเสร็จออกมาเป็นลูก ก็ เป็นไม้ส่วนไม้ก็เป็นเป็นเป็นรู แต่ที่เราจะเอามาใช้ก็คือ เป็นลูกประคำยังร้อนอยู่เลย ร้อนอยู่ลูกประคำนะที่ยังไม่ขัดนะที่ยังไม่ขัด เป็นลูกประคำ ทำจากไม้มงคลนะแต่ไม่เอ่ยชื่อ ทำเสร็จในขณะที่เราเจาะอยู่นั้นเราก็บริกรรมพระคาถาด้วย พระคาถาที่อาตมาใช้นี่ก็เป็นพระคาถา จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านแนะนำมา ให้บริกรรมนะ เป็นคาถาสุดยอดนะ นี่จากนี้ก็จะเอาไปขัดหลังจากขัดเสร็จแล้วก็จะเอาไป อบด้วย น้ำมัน น้ำมัน น้ำมันมหาเสน่ห์ก็ว่าได้นะ มะน้ำมันที่ทำให้น้ำ อ่าทำให้ มันซึมเข้าไปใน เนื้อไม้ หลังจากนั้นก็จะมาห้อย แล้วก็จะ เอาไปพุทธาภิเษกอีกแล้วค่อยเอามาให้โยมนะ นะ นี่นะได้หนึ่งลูกนะ ต่อไปก็จะเป็นการขัดลูกประคำนะขัดลูกประคำ การขัดลูกประคำขัดด้วย กระดาษทราย แต่การขัดเกลาจิตใจต้องอาศัยศีลเป็นพื้นฐานและก็นั่งจิตตภาวนานะ ไม่เอ่ยถึงนะขอเอ่ยถึงอธิบายนำลูกประคำที่เราเจาะมาได้ เอามาเสียบใส่ เตรียมนี่ นี่สว่านเล็กนะ เสียบไฟหมุน คงจะโอเคนะ ตึ๊บหน้า เงาวับนะเงาวับนะ เงาดีนะ หลังจากนี้ก็หลังจากที่เราขัดเสร็จก็จะเอาไป ลง เข้า อบ ด้วย น้ำมันมหาเสน่ห์นะทำให้ อ่าไม้เนี่ย มีประกายเงา แล้วก็มี อานุภาพนะ นี่คือการขัดนะ หลังจากที่เราขัดเสร็จนะต่อไปก็จะเป็นการ อบน้ำมันมหาเสน่ห์นะ อบน้ำมันมหาเสน่ห์มหามงคลมหาลาภ มหาเฮงนะเอาลงไปข้างในนี่ ปิด เขย่านะ แล้วก็ มันก็จะออกมาเป็น มันมัน มันเย็บนะ เนี่ยมันเย็บ เป็นการทำให้ เกิดเงา มีอานุภาพนะ หลังจากนี้ก็จะเอาไป ห้อย ทำเป็นกำไลนะ พร้อมที่จะแจกโยมต่อไปนะ ขอเจริญพร ตอนนี้ก็ เป็นขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยนะ เอาไปห้อย ห้อยเรียบร้อยนะ ก็จะออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะ อืม เป็นลักษณะอย่างนี้ ลงณ ชาลีตินะ แล้วก็พร้อมที่จะสวมใส่ นะ อืม ประมาณนี้นะโยมนะ เรียบร้อยนะ ตอนนี้ตัวนะ เรียบร้อยนะ สวยงามดีนะ